ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยเวยนายตัวร้ายที่รักตอนที่ แปดสิบแปด มิตรภาพในมหาวิทยาลัย ฝนหยุดตกอย่างที่เหล่าซานบอกจริงๆไม่นานท้องฟ้าก็สว่างสดใส หลังจากฝนหยุดตกกลุ่มเมฆก็ค่อยๆกระจายตัวออกพระอาทิตย์ก็โผล่ออกมาแล้ว สีท้องฟ้ามืดครึ้มเมื่อครู่นี้ก็เหมือนเลือนหายไปในชั่วพริบตา แสงอาทิตย์เหมือนจะคิดว่าตัวเองมาสายมากแล้ว ดังนั้นจะต้องชดเชยให้ผืนดินผืนนี้ก็เลยกำลังส่องแสงอย่างสุดกำลัง ในบริเวณมหาวิทยาลัยที่เพิ่งจะถูกสายฝนโปรยปรายจนเปียกชื้นไปเมื่อช่วงเช้าก็แห้งเหือดไปในไม่ช้า ความเร็วระดับนี้มันทำให้ชุยหังถึงกับต้องอุทานอย่างตื่นตะลึงไปเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าการฝึกในช่วงบ่ายนี้คงจะหนีไม่พ้นแล้วจริงๆสินะ เป็นครั้งแรกที่ฉันเกลียดดวงอาทิตย์ขนาดนี้ ชุยหังพูดขึ้น วังเฉียงหัวเราะพลางพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรพระอาทิตย์ก็คงไม่ชอบนายเหมือนกัน ชุยหังหัวเราะแล้วพูดตอบนั่นมันก็ไม่แน่นะ ฉันเดินไปทางไหนก็มีแต่แสงแดดตลอด นั่นเพราะอยากจะเผานายให้ตายไงล่ะหาโอกาสได้ยากที่ด้านวังเจิ้นเฉียงจะพูดล้อเล่นขึ้นมาด้วย ชุยหังหันไปมองแล้วพูดกับเขาว่าพี่รอง นี่นายก็อยู่แนวรบเดียวกันกับพวกเขาหรอ วังเจิ้นเฉียงพูดตอบสำคัญที่ปากของนายนี่แหละที่มันร้ายกาจเกินไป ฉันเกรงว่าพวกเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาย จะเป็นไปได้ยังไงพวกเขาแต่ละคนต่างหากที่ปากคอเราะร้ายนายดูดูท่าทีแยกเขี้ยวยิงฟันของพี่ใหญ่กับเหล่าซื่อนั่นสิ ถ้าพวกเขาสองคนใส่ชุดกี่พ้าวคงจะไปยืนขายเมล็ดทานตะวันหน้าประตูไปตรงเหมือนได้เลยมั้งชุยหังว่า ฮ่าฮ่าวังเฉียงหัวเราะออกมาอย่างกลั้นเอาไว้ไม่ไหวจริงๆด้านถังเฉิงที่ถูกชุยหังว่าจนหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกก็พูดขึ้นว่าเหลาอูฉันอยากหยิกนายให้ตายจริงๆอืมฉันรู้ว่าฉันมีนิสัยประเภทหนึ่งที่นายรับไม่ได้แต่ทำอะไรฉันไม่ได้ชุยหังว่า วังเฉียงถูกคำล้อเล่นของชุยหังเล่นเอาทนไม่ไหวได้แต่นอนหัวเราะท้องคัดท้องแข็งอยู่เตียงชั้นบนขนาดวังเจิ้นเฉียงกับจังเผิงยังต้องหัวเราะตามอยู่อีกด้าน เจ้าหลินพูดขึ้นเหล่าซื่อชายชาตรีตกลงด้วยกำลังไม่ใช่คำพูดอย่าไปทน ทั้งเฉิงเอาโทรศัพท์ของตัวเองโยนไปไว้อีกทางแล้วพูดขึ้นเหลาอูวันนี้ฉันจะสู้กับนายให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย เจ้าหลินก็รีบเข้ามาจับตัวชุยหังไว้ไม่ให้เขาขยับ ชุยหังร้องว่าพี่ใหญ่ นายกำลังทำลายความสามัคคีภายในห้องพักนะ นายเป็นถึงหัวหน้าห้องพักเลยนะทำไมถึงนำทีมให้เกิดความขัดแย้งสู้กันในทีมแบบนี้ นี่ฉันแค่ขจัดความทุกข์ร้อนเพื่อประชาชนเพราะไม่อย่างนั้นปากนี้ของนายมันคงจะร้ายสุดเกินไปหน่อยจริงๆเจ้าหลินว่า ชุยหังว่าตอบไม่ได้ฉันไม่ยอมพี่ใหญ่ในทำแบบนี้มันใช้อำนาจส่วนรวมแก้แค้นเรื่องส่วนตัวชัดๆเลย ไม่เป็นไรหรอก ฉันกับเหล่าซื่อสองคนคงทำอะไรนายไม่ได้หรอกน่า แต่ทว่าแรงของชุยหังก็มากอยู่พอสมควรถึงกับสามารถดิ้นรนจนหลุดออกมาจากการกักตัวของเจ้าหลินได้ก่อนจะหันไปพูดกับเหล่าซื่อที่กำลังพุ่งเข้ามาว่าพี่สี่ครับ ผมผิดไปแล้ว ทั้งเฉิงหัวเราะแล้วพูดขึ้นว่าเจ้าเด็กน้อยแค่นี้ก็ยอมแพ้แล้ว ชุยหังพูดตอบไม่มีทางเลือกนี่นา ตอนที่คนเราอยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำกว่าจะไม่ก้มหัวก็ไม่ได้ เจ้าหลินก็ยืนพูดอยู่ข้างหลังว่าเชร็ดเหลาอู่ นายนี่แรงเยอะจริงๆนะ ชุยหังพูดตอบฉันไม่ได้แรงเยอะอะไรสักหน่อยเพียงแค่พี่ใหญ่ออมแรงให้ต่างหาก เจ้าหลินก็หัวเราะออกมาแล้วพูดว่าเหลาอู่ นายนี่มันอวดฉลาดเก่งจริงๆเลยนะ พอได้แน่ในช่วงเวลาคับขันยังไงก็ต้องยอมก้มหัวให้พวกชั่วร้ายก่อน วังเฉียงที่ฟังอยู่หัวเราะขึ้นมาอีกพลางพูดว่าพี่ใหญ่เหล่าซื่อถ้าพวกนายยังไม่จัดการกับเหลาอู่ผมจะทนดูต่อไปไม่ได้แล้วนะ ชุยหังหันมาว่าเขาเหล่าลิ่วนี่นายคิดจะก่อกบฏใช่ไหม เปล่านะ ผมเองก็ช่วยขจัดความทุกข์ร้อนเพื่อประชาชนเหมือนกันวังเฉียงพูด ชุยหังว่าต่อหรือว่าฉันให้นายขึ้นมาเป็นเหลาอูดีไหมเดี๋ยวฉันเป็นเหล่าลิ่ว ไม่เอาพี่อายุตั้งปูนนั้นแล้วผมไม่เปลี่ยนด้วยหรอกนะวังเฉียงให้เหตุผลที่ชุยหังไม่มีทางปฏิเสธได้ ฟังจบประโยคก็ไม่ใช่แค่ชุยหังคนเดียวแต่พี่ชายอีกทั้งสี่คนต่างก็แข็งเป็นหินกันไปหมด มีคนเคาะประตูอีกแล้วช่วยชีวิตชุยหังเอาไว้อีกครั้งพอดี เดิมชุยหังคิดอยากจะเอ่ยขอบคุณสักหน่อยแต่ปรากฏว่าคนที่เข้ามากลับทำเอาเขาต้องตกตะลึงไปคนคนนั้นคือชยาอวีชิวแถมในมือยังถือถุงของกินยืนอยู่หน้าประตูห้อง ช่อง Ma Fang Si เวยเวยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่แปดสิบเก้าคนรักเก่า ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ล่ะชุยหังร้องถามชยาอวีชิวพูดตอบเมื่อกี้เพิ่งออกมา แล้วก็ผ่านมาพอดีก็เลยว่าเอาของกินมาให้นายด้วยทำไมไม่ต้อนรับหรอ ต้อนรับสิจะไม่ต้อนรับได้ยังไงล่ะชุยหังว่า พูดจบชุยหังก็เดินหลบเข้ามุมข้างๆอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเพื่อหลบให้ชยาอวีชิวเดินเข้ามา ด้านชยาอวีชิวก็ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลที่จะรู้สึกตื่นเต้นเพียงเพราะว่าในห้องพักมีคนอยู่ไม่น้อยแถมเขากลับเดินเข้ามาพลางเอ่ยทักทายทุกคนในห้องอย่างเป็นมิตรอีกด้วย สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดี นายเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันของเหลาอู่ใช่ไหมวังเฉียงเอ่ยถามชยาอวีชิวพูดตอบไม่ใช่แค่คนบ้านเดียวกันนะยังเป็นคนรักเก่าด้วย ปกติแล้วพวกนายดูแลเขามากเลยสินะ ตอนนั้นชุยหังรู้สึกว่าใบหน้าของตัวเองจู่ๆก็ร้อนเผาขึ้นมา ประโยคนี้มันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเอาได้ง่ายๆเลยนะ แต่ทว่าดูเหมือนคนอื่นๆจะไม่มีใครเก็บมันเอาไปคิดเป็นจริงเป็นจังเพียงแต่คิดว่าชยาอวีชิวคงจะกำลังล้อเล่นอยู่ทั้งเฉิงพูดขึ้นพวกเราดูแลเขานะแต่เขากลับเอาแต่รังแกพวกเราเนี่ยสิ ไม่หรอกมั้ง ทำไมเขาไม่รังแกฉันเลยล่ะชยาอวีชิวเอ่ยถาม อาจเพราะรังแกนายไม่ได้มั้งนายตัวใหญ่ขนาดนั้น เขาจะกล้ารังแกนายสุ่มสี่สุ่มห้าหรอ ทั้งเฉิงว่าชยาอวีชิวตอบฉันก็บอกได้แค่ว่าฉันทนให้รังแกได้นะ หัวใจสำคัญคือฉันอยากให้เขารังแกนะแต่เขาไม่รังแกฉันจริงๆในใจของชุยหังสับสนยุ่งเหยิงไปหมดไม่รู้ว่าตัวเองควรจะพูดยังไงดี ก็เพราะคำพูดมากมายมันจุกรวมกันอยู่ตรงนั้นพูดอะไรไม่ออกเลย เมื่อเห็นชุยหังที่ปกติจะพูดเก่งแต่ตอนนี้กลับพูดอะไรไม่ออกเจ้าหลินจึงพูดขึ้นว่าเหลาอู่ นายคงไม่ได้แกล้งทำเป็นคนซื่อต่อหน้าเพื่อนคนนี้ใช่หรือเปล่า เปล่านะไม่มีจริงๆชุยหังพูดขึ้นปกติฉันก็เป็นคนซื่อนะไม่เคยรังแกคนอื่นมาก่อนเลยด้วย ทุกคนต่างแสดงสีหน้าแบบไม่อยากเชื่อออกมากันหมดวังเฉียงหัวเราะพลางพูดขึ้นว่าเจ้าคนขี้โกหก ชุยหังรีบพูดขึ้นฉันไม่ใช่คนขี้โกหกนะฉันเป็นเด็กสะอาดบริสุทธิ์นะ อย่างนายนี่นับด้วยหรอ ฉันมองไม่ออกเลยนะเนี่ยถังเฉิงพูดขึ้นอย่างทนไม่ไหวชยาวิชิวดึงตัวชุยหังเข้ามาโอบไว้แล้วพูดว่าฉันเชื่อนะชุยหังเป็นคนซื่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นายไม่ต้องหลอกตัวเองแล้วล่ะที่จริงนายเองก็แค่ไม่อยากเชื่อใช่ไหมล่ะเจ้าหลินพูดเยาะเย้ย แต่ว่าเมื่อเผชิญหน้ากับความผ่อนคลายแบบนี้ของพวกเขาชุยหังกลับยิ่งรู้สึกตึงเครียดมากขึ้นไปอีก ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่ชยาอวีชิวยังไม่ได้บอกเรื่องพวกนั้นกับเขาบางทีตัวเขาก็อาจจะไม่คิดอะไรก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาพูดมันออกมาแล้วทุกๆการกระทำของเขาชุยหังไม่มีวิธีที่จะทำให้ตัวเองไม่คิดมากได้เลย อากาศดีขนาดนี้พวกนายไม่คิดจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยหรอชยาอวีชิวกล่าว หลายวันมานี้โดนแดดเผาผิวเสียไปชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่นอนตากพัดลมที่ห้องก็ดีเหมือนกันวังเจิ้นเฉียงกล่าวชยาอวีชิวถามขึ้นพวกนายไม่มีใครชอบเล่นบาสสักคนเลยหรอ พวกเราไปหาที่เล่นสักหน่อยเหอะ แดดแรงขนาดนี้นายจะออกไปเล่นบาสนายไม่พอใจที่พวกเราตายช้าเกินไปใช่ไหมทั้งเฉิงพูดพร้อมกับทำหน้าเหลือเชื่อ แต่ชยาอวีชิวกลับพูดว่าอากาศแบบนี้สิถึงเป็นการออกกำลังกายนะเวลาเหงื่อออกเยอะๆแล้วกลับมาอาบน้ำเย็นๆก็สบายออกไม่ใช่หรือไง ขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้นก็ยังไม่ปล่อยตัวชุยหังเลย ชุยหังถูกเขารัดคออยู่แบบนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวแต่ก็พูดอะไรไม่ได้อยู่ดี ชุยหัง นายไปไม่ไปจู่ๆชยาอวีชิวก็หันมาถามชุยหังแบบกระทันหัน ฉันไม่เอาละตอนบ่ายยังต้องไปฝึกทหารอีกอะชุยหังว่าชยาอวีชิวพูดต่อก็จริงนะทำนายเหนื่อยแย่เดี๋ยวฉันต้องคอยมาดูนายทุกวันอีกไม่คุ้มค่าเท่าไหร่เอาละพวกนายค่อยๆคุยกันไปนะฉันต้องกลับก่อนละ จะกลับไปแล้วหรอชุยหังถามขึ้นพอเป็นพิธีรีตอง ปรากฏว่าชยาอวีชิวกลับพูดว่าไม่อย่างนั้นฉันไม่กลับไปนะ ชุยหังเหงื่อตกในที่สุดก็มีคำถามที่เขาตอบกลับไปไม่ได้แล้ว ล้อนายเล่นแน่อีกเดี๋ยวพวกเราจะออกไปกินข้าวแล้ว พวกเราก็ต้องฝึกทหารเหมือนกัน นั่นน่ะเป็นคะแนนเรียนเลยนะ ช่อง Ma Fang Si เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่เก้าสิบหายไปอีกแล้ว ชยาอวีชิวพูดจบก็ยื่นหน้าเข้ามาจ้องชุยหังใกล้ๆพักหนึ่งแล้วส่งยิ้มให้เขาก่อนที่จะเดินออกไป ชุยหังเหมือนจะยังดึงสติกลับมาไม่ได้เมื่อกี้นี้ชยาอวีชิวมาที่นี่อย่างนั้นหรอ แล้วอูทำไมเพื่อนบ้านเกิดนายถึงเอาแต่ซื้อของมาให้นายตลอดเลยล่ะ ถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังตอบไปว่าเงินเยอะคงไม่มีที่ให้ใช้เงินมั้ง จริงหรือเปล่าเนี่ย ตรงที่ฉันมีที่ให้นะถังเฉิงพูดล้อเล่นขึ้นมา วังเฉียงพูดขึ้นเหล่าซื่อ นายคิดจะทำอะไร ฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรนะฉันอิจฉาไม่ได้หรือไงถังเฉิงว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเปิดเทอมเหมือนพวกรุ่นพี่ปีสองปีสามจะนัดรวมตัวให้ทุกคนจัดงานเลี้ยงมิตรภาพคนบ้านเดียวกันขึ้นมาครั้งหนึ่ง บางทีพวกรุ่นพี่ปีสี่ก็อาจจะมาร่วมด้วยเหมือนกันจู่ๆจังเผิงก็พูดขึ้นมา ในเวลานั้นชุยหังรู้สึกสนอกสนใจจนต้องถามออกไปว่าอะไรคืองานเลี้ยงมิตรภาพคนบ้านเดียวกันหรอ ก็คือนักศึกษาที่มาจากแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองจะแบ่งตามเมืองจัดงานรวมตัวกัน เพื่อทำความรู้จักกัน ในอนาคตจะได้สามารถดูแลช่วยเหลือกันได้ ทั้งในชมรมนักศึกษาสโมสรนักศึกษาแต่ละสโมสรต่างก็ช่วยเหลือพวกของตัวเองทั้งนั้นพวกนายไม่รู้เรื่องนี้หรอจู่ๆจังเผิงก็เปลี่ยนเป็นเริ่มพูดมากขึ้นมาแล้ว ชุยหังรีบถามขึ้นว่าเหล่าซาน นายรู้ได้ยังไงอะ เพื่อนร่วมห้องชั้นเก่าของฉันก็อยู่สาขานี้เหมือนกัน ตอนนี้อยู่ปีสองแล้วจังเผิงว่า นายเรียนซ้ำหรอชุยหังเอ่ยถาม อืมเรียนซ้ำปีหนึ่งจังเผิงยังคงแสดงสีหน้าแบบเดิม แต่ว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นก็ทำให้พวกเขาทุกคนเข้าใจการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดแล้ว ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกภายในใจตอนนี้คืออะไรคือผิดหวังหรือว่าเป็นความรู้สึกยากที่จะยอมรับได้ อันที่จริงในโลกใบนี้มันก็ไม่เคยยุติธรรมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ หลังจากชุยหังถามต่ออีกสองสามประโยคก็ไม่ได้กังวลหรือสนใจอะไรอีก ในเมื่อเขาชอบพวกชมรมศิลปะอะไรพวกนั้นสถานที่แบบนั้นคงจะไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันหรือไม่หรอกมั้ง หรือจะให้เหตุผลแค่ว่าเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันให้คนที่ร้องเพลงไม่ได้ไปร้องเพลงให้คนที่เต้นไม่ได้ไปเต้นเพื่อทำลายงานเลี้ยงให้มันเละไปเลยแบบนั้นหรือยังไงล่ะ เห็นได้ชัดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยพวกเขาก็นอนพักผ่อนอยู่ในห้องพักอีกพักหนึ่งชุยหังเอาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดกำลังคิดว่าจะตอบชยาอวีชิวว่ายังไงดี แต่พอคิดคำตอบออกมาได้หลากหลายแบบแล้ว สุดท้ายต่างก็เป็นเพราะรู้สึกไม่พึงพอใจไม่ค่อยจริงใจหรือเพราะเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาต้องค่อยๆลบมันทิ้งไปเหมือนเดิมทุกครั้ง ช่วงบ่ายเป็นไปอย่างที่คิดโจเฉวียนประกาศบอกทุกคนว่าการฝึกทหารจะดำเนินไปตามปกติ เหล่านักศึกษาที่พักผ่อนมาตลอดช่วงเช้ารู้สึกแทบไม่อยากขยับเขยื้อนการที่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างตะกละตะกลามมาตลอดทั้งช่วงเช้ามันสบายมากจริงๆพอคิดว่าจะต้องไปเจอหน้าหลูจื้ออีกก็ทำเอาชุยหังถึงกับหัวโตขึ้นมาเลยทีเดียว เรื่องเมื่อตอนเช้าเขาคงไม่ลืมมันหรอก ตัวเองพูดกับเขาไปตั้งเยอะแยะเดาว่าในหัวสมองตอนนี้คงจะมีความคิดปรากฏขึ้นมาว่าเล่นบ้าอะไร ความคิดแบบนั้นสำหรับผู้ชายแท็กสามสามมอสอกคนหนึ่งมันก็เป็นเหมือนยาพิษเป็นสิ่งของที่แตะต้องไม่ได้ แต่ละคนเดินอึดอัดยืดยาดมาจนถึงสนามกีฬาทุกคนต่างก็รู้สึกว่าฝนเมื่อเช้ามันช่างตกได้ทันเวลาเกินไปแล้ว ขณะแสงอาทิตย์ในยามบ่ายยังร้อนแรงได้มากขนาดนี้ทำให้คนรู้สึกทนแทบไม่ไหว ครูฝึกทุกคนกำลังยืนรออยู่ตรงกลางสนามกีฬาแต่ดูเหมือนว่าจะขาดใครคนหนึ่งไป ตอนที่ชุยหังกวาดสายตามองไปในกลุ่มคนเหล่านั้น ดูเหมือนจะมองไม่เห็นหน้าของหลูจื้อเลย เขาแอบสงสัยนิดหน่อยไม่รู้ว่าหลูจื้อมีธุระด่วนเข้ามาชั่วคราวหรือเป็นเพราะไปหลบอยู่ที่ไหนกันแน่ เพียงไม่นานครูฝึกประจำห้องสองก็เดินเข้ามาหาแล้วเอ่ยถามออกมาว่าใครเป็นรักษาการหัวหน้าห้องของพวกนายตอนนี้ โจเฉวียนตะโกนขึ้นมาจากทางด้านหลังรายงานครูฝึกผมครับ นำทีมของพวกนายไปรวมกับทีมห้องของพวกเราทางด้านโน้นครูฝึกประจำห้องสองกล่าว ชุยหังเข้าใจในทันทีดูเหมือนว่าหลูจื้อจะไม่มาจริงๆสินะ หรือว่าเขาจะถูกชุยหังทำให้ตกใจไปแล้วก็เลยไม่กล้าจะพูดอะไรมากอีกเพราะไม่อยากจะทอดทิ้งใครคนหนึ่งไปอย่างนั้นหรอ ช่อง Ma Fang Si เวยเวยนายตัวร้ายที่รักตอนที่เก้าสิบเอ็ดยังไม่ทันได้บอกลา ในใจของชุยหังสับสนวุ่นวายไปหมดเดิมทีกลัวว่าจะต้องเจอหน้าหลูจื้อแต่พอตอนนี้ไม่เจอเขาก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาเป็นเพราะตนจริงๆหรือเปล่านะ ครูฝึกครับ ครูฝึกประจำห้องของพวกเราล่ะครับเหลียงจื้อเอ่ยถามออกไป ครูฝึกประจำห้องสองพูดขึ้นว่าเขามีธุระนิดหน่อย ช่วงบ่ายวันนี้ฉันจะเป็นคนดูแลพวกนาย ถ้าอย่างนั้นเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ครับเหลียงจื้อถามเพิ่มไปอีกประโยค ไม่รู้ เรื่องนี้ต้องรอดูคำสั่งจากเบื้องบนนะคำพูดของครูฝึกประจำห้องสองเผยสาเหตุการหายตัวไปของหลูจื้อออกมาแล้วดูเหมือนจะไม่ใช่เพราะเรื่องแฟนสาวแล้วก็ไม่ใช่เพราะชุยหังแต่เป็นเพราะเบื้องบนต่างหาก หลังจากที่อารมณ์ของชุยหังผ่อนคลายลงไปนิดหน่อยแล้วทันใดนั้นเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าหากเบื้องบนสั่งให้หลูจื้อไปล่ะถ้าเป็นแบบนั้นตัวเองก็จะไม่มีโอกาสได้เจอหน้าหลูจื้ออีกแล้วแล้วก็ไม่สามารถอธิบายกับเขาด้วยว่าคำพูดที่ตนพูดไปเมื่อเช้านี้ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เขาพูดแบบส่งเดชเท่านั้น อีกอย่างเขาก็อาจจะยื่นคำร้องกับเบื้องบนไปแล้วว่าในกลุ่มของนักศึกษากลุ่มนี้มีคนแปลกประหลาดอย่างเขาอยู่ ดังนั้นจึงอยากจะกลับเข้ากรม ไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้แบบไหนก็ตามท้ายสุดแล้วก็คือเขาจะไม่ได้เจอหลูจื้อแล้วและไม่ทันแม้แต่จะบอกว่าลาก่อนสักคำเลยด้วย ทุกคนเหมือนจะกำลังแอบกระซิบกระซาบอะไรบางอย่างกันแต่เสียงไม่ได้ดังมากนัก เอาละแถวสองแถวสาม ทั้งหมดตอนเรียงหนึ่งแลขวามองระเบียบแถวครูฝึกประจำห้องสองสั่ง นักเรียนห้องสองห้องสามต่างก็ขยับเข้าไปยืนประจำที่ของตัวเองอย่างรวดเร็ว ห้องสองก็เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่งส่วนห้องสามก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ครูฝึกประจำห้องสองยังเหมือนจะจงใจเดินมาหยุดตรงหน้าของชุยหังด้วยก่อนจะใช้สายตาลึกซึ้งสนใจมองมาที่เขาครู่หนึ่งด้วย แย่แล้วชุยหังกำลังคิดว่าดูเหมือนตอนนี้ที่หลูจื้อต้องไปจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาแน่นอน แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้ามันรุนแรงขนาดนั้นเลยหรอ ตนก็แค่พูดอะไรออกไปนิดหน่อยเท่านั้นยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย วันนั้นตัวเองถึงกับจูบเขาด้วยซ้ำก็ไม่เห็นเขาจะอะไรเลย หรือว่าวันนี้เขาตั้งใจอยากจะล้างสมองชุยหังแต่ผลปรากฏว่าเขาเกือบจะถูกชุยหังวางยาพิษแทน ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเสียหน้า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามตอนนี้ชุยหังมีเพียงความคิดเดียวเท่านั้นก็คือที่หลูจื้อไปมันมีความเกี่ยวข้องกับเขาอย่างแน่นอน ความคิดนี้มันทำให้ระบบความคิดที่ต้องรับผิดชอบของเขาหนักอึ้งขึ้นมา ถึงแม้ว่าตัวเองจะเพิ่งรู้จักกับหลูจื้อได้ไม่นานแต่ก็มักจะรู้สึกเสมอว่าสำหรับในใจของชุยหังแล้วเขาเหมือนทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ อย่างน้อยในช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็คงจะไม่มีทางที่จะลบมันออกไปได้แน่ เตรียมเท้า สัญญาณหนึ่งขยับหนึ่งหนึ่งครูฝึกประจำห้องสองไม่รอช้าพูดมากไร้สาระและเริ่มการฝึกทันที เป็นเพราะจำนวนคนค่อนข้างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงใช้เวลาอยู่นานกว่าจะครบรอบแล้วหลังจากนั้นถึงจะตะโกนสั่งคำสั่งต่อไปได้และแน่นอนว่าแบบนี้ยิ่งทำให้พวกเขาเหนื่อยมากขึ้นไปอีก แต่ทว่าชุยหังกลับรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าภายในใจมันเกินกว่าความเหนื่อยล้าทางร่างกายของเขาไปแล้วเหมือนว่าตัวเขามันชาไปหมดแล้วยังไงอย่างนั้น ความรู้สึกเหมือนมีสิ่งของบางอย่างเพิ่งจะผ่านข้างกายของเขาไปแล้วก็เดินหายจากไปเลยอะไรแบบนั้น เขานึกถึงชยาอวีชิวขึ้นมาเขารู้แล้วว่าตัวเองควรจะให้คำตอบอะไรกับเขาดี สำหรับคนที่ตนเองไม่สามารถตัดสินใจที่จะรักได้ก็อย่าไปรบกวนความสุขของเขาเลยจะดีกว่า การที่พวกเขาทั้งคู่ต่างยืนอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเพื่อนหรือเพื่อนบ้านเกิดเดียวกันธรรมดาธรรมดา แบบนี้มันก็ดีมากแล้ว ตลอดทั้งช่วงบ่ายหลูจื้อก็ไม่กลับมาอีกเลยด้านชุยหังก็เอาแต่ทำหน้าอมทุกข์ดูไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เหลียงจื้อหันมาถามเขาก็บอกแค่ว่าเป็นเพราะอากาศร้อนเกินไปเท่านั้น โดยเฉพาะอากาศร้อนหลังจากที่ฝนตกตลอดช่วงเช้าแบบนี้ยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัดมากขึ้นไปอีก พระอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนตัวลงไปทางด้านทิศตะวันตกอย่างช้าๆแต่ว่ายังไม่ทันได้ลับลงไป บนถนนริมสนามกีฬามีรถทหารคันหนึ่งวิ่งเข้ามาคล้ายๆกับคันที่หลูจื้อเคยขับมาในครั้งแรกที่เจอกันวันนั้น ทุกคนต่างก็หันไปมองทิศทางดังกล่าวบรรดาครูฝึกเดินเข้ามารวมตัวกันแล้วมองไปทางนั้น มีใครคนหนึ่งลงมาจากรถสวมชุดเหมือนกันกับบรรดาครูฝึกทุกคนสวมหมวกห่อตาลใบใหญ่แต่ทว่ารูปร่างมองไปแล้วดูอ้วนนิดหน่อย ครูฝึกประจำห้องสองดูเหมือนจะจำคนคนนั้นขึ้นมาได้ในทันทีก่อนจะพูดพึมพำขึ้นมาหนึ่งประโยคว่าเขามาทำไมเนี่ย